ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์บริการด้วยหัวใจเพื่อความสุขคนไทยได้มีบ้าน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
มีส่วนผสมของสารไมโครแบนช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โฟเป้ ความเลอค่าแห่งอัญมณีในสไตล์อิตาลีสำหรับผู้หญิงยุคใหม่
คุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Portobello Market ค่ะ เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวลอนดอนเท่านั้น แต่ว่านักท่องเที่ยวใครไปใครมาที่นี่นะคะ ก็ต้องอยากที่จะได้แวะมาเยี่ยมชมตลาดแห่งนี้ค่ะ เปิดกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แต่ว่าจะคึกคักเป็นพิเศษก็คือวันเสาร์นั่นเองนะคะ มีของที่ขายทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่ค่ะ เขาบอกว่ามาที่นี่ตาดีได้ตาร้ายเสีย มีบางอย่างที่เป็นของใหม่แล้วมาทำเลียนแบบเป็นของเก่าก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ดังมากๆ นั่นก็คือประตูสีฟ้า ซึ่งเป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์ชื่อดังเรื่อง Notting Hill นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาประตูสีฟ้าที่จูเลียโรเบิร์ตนั้นเปิดออกมากันดีกว่าค่ะ
และนี่ก็คือตลาด Portobello ซึ่งตั้งอยู่บนถนนชื่อ Portobello ในเขต Notting Hill เขาบอกว่าที่นี่เป็นตลาดขายของเก่า แล้วก็ของมือสองที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ ความยาวทั้งหมดของถนนก็ประมาณ สอง กิโลเมตรได้ค่ะ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือตึกรามร้านค้าในย่านนี้ จะเป็นโทนสีพาสเทลสวยหวานแอบให้อารมณ์โรแมนติกเล็กๆด้วยล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะ ของกระจุกกระจิกพวกนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของลอนดอนไม่ว่าจะเป็นรถเมล์สองชั้น ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีทั้งที่เป็นของเก่าจริงๆ รวมไปถึงของที่ทำให้เหมือนของเก่าด้วยค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ของที่ระลึกที่เป็นสัญลักษณ์ของลอนดอนไม่ว่าจะเป็นตู้โทรศัพท์ หรือว่ารถเมล์สองชั้นก็จะสามารถเห็นได้ทั่วไปในลอนดอนเลยล่ะค่ะ อย่างที่ร้านนี้นะคะที่ถามเขาว่าเป็นของเก่าหรือเปล่านะคะ เขาก็บอกว่าเป็นของใหม่ละค่ะ แต่ว่ามาทำให้ดูเก่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยของเก่าดูจะได้รับความนิยม ขนาดของใหม่ๆยังต้องทำให้ดูเก่าถึงจะขายดีเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่จะเห็นตามถนนทั่วไปเลยนะคะ นั่นก็คือแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นพวกรูปสัญลักษณ์ของลอนดอนค่ะ และด้วยความที่คนอังกฤษเขาชอบดื่มชานะคะ เราก็เลยจะเห็นเนี่ยแหละค่ะ ชาแล้วก็แก้วชาสวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ นี่ต้องบอกว่า เป็นดงมะกอกเลยนะคะ มีหลายแบบมากเลยแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ นอกจากพวกข้าวของเครื่องใช้แล้วนะคะ ผู้คนที่มาที่นี่ก็ยังมาหาซื้อผักแล้วก็ผลไม้สดๆกันด้วยค่ะ ที่นี่จะสดขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราซื้อแล้วก็นี่เลยค่ะ ลองชิมกันสดๆเลยอ่า นี่ มันหวานแล้วก็ฉ่ำมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งของขึ้นชื่อนะคะ เวลาที่มา Portobello Market ค่ะ นั่นก็คือ Portobello Crepe นั่นเองนะคะ ขายอยู่หลายร้านมากเลย แต่ว่าร้านนี้เนี่ยดูจะแถวยาวกว่าร้านอื่น เดี๋ยวลองต่อแถวแล้วชิมด้วยกันนะคะ โอ้โห คิวยาวนะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะต่อคิวเกือบ สิบห้า นาทีค่ะ จะอร่อยหรือเปล่าขอชิมเลยนะ อืม สมการรอคอยค่ะ อืม อร่อย คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ ทิพย์อยู่หน้าประตูสีฟ้าหรือว่า Blue Door ค่ะ ซึ่งเป็นฉากหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในภาพยนตร์ชื่อดังเรื่อง Notting Hill นั่นเอง ใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปกับประตูบานนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะคะ Anyone here?
และวันนี้นะคะทิพย์ก็ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกรุงลอนดอนกันแบบจุใจแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าในเทศกาลสงกรานต์ทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคนไทยที่มาสร้างชื่อเสียงที่ประเทศอังกฤษแห่งนี้ค่ะ โดยเป็นถึงประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power และรองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อีกด้วยค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย เขาคนนั้นก็คือคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา หรือว่าคุณต๊อบนั่นเองค่ะ ใครที่ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้ชายคนนี้อยู่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดชีวิตสุด วี ไอ พี ของคุณต๊อปณช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ และอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของทั้งคนไทยและคนอังกฤษ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ก็เป็นที่เก็บตัวของเขา เป็นที่ทุกคนว่าซ้อมกันอยู่ข้างในเนี้ยว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งหมดข้อมูลความรู้ทุกอย่างอยู่นี่หมดเลย
นี่ถุงมือของผู้รักษาประตูเรา
ใช่ครับ
โอ้ my god จะส่งไปดวงจันทร์หรือเปล่าหรือว่าไงคะ เนี่ยค่ะก็เหมือนลอยอยู่ในอากาศ
ลงทุนตรงนี้ยังต่ำต้องมีเกือบล้านปอนด์แค่ห้องนี้ครับ ห้องนี้ไม่มีใครเข้ามาได้เด็ดขาด เด็ดขาด ผมเนี่ยครั้งแรกเลย
ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกคุณผู้ชมยังไงดีอ่ะขณะที่มายืนอยู่ตรงนี้ที่ยังรู้สึกว่ามันมันดูยิ่งใหญ่มาก
ก็จะแขวนตั้งแต่ชไมเคิลไล่ไล่ไป ทั้งหมดก็อยู่ในห้องนี้ โค้ชก็จะยืนวางแผนอยู่ตรงนี้แหละครับ
ติดตามได้แบบ Exclusive ในชลรัศมีกับวี ไอพี เมษายนนี้ค่ะ
Hello to all the Thai fans.
และวันนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มามอบให้กับแฟนๆรายการด้วยนะคะ เข้าไปติดตามรายละเอียดได้ในแฟนเพจรายการชลรัศมีกับวี ไอพี ค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ ส่วนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ True Move H ธนาคารอาคารสงเคราะห์ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ไซเบอร์ล็อก
ท่านบอกเขาชอบจะซื้อ
อืม
ผมบอกฮะ
มันเหมือนแบบซื้อของราคาห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ถามราคาเลยนะครับ อันนี้ผมพูดจากความจริงเลย จากสปอนเซอร์เปลี่ยนเป็นซื้อทีมเนี่ย เขาแทบไม่ถาม เขาบอกเขาจะซื้อเท่าไหร่ ถามให้หน่อย